ไปดิโอ oh, e oh, ้ใ like, ห้มาไปดิฮะ oh, ้ตูองกเวาไ้มาค่ะเอ้มาเชื้อใจเอ๋มาแบบนี้เลยนะอนไปด้วยเนาะสบายดีไปดีเดสบาดีเดี๋ยวนายตาไปหลโอหลายเดือนสได้กี่นสบายดีนุ่น เเปลี่ยนเจาเจ้าเห็นีเจ้าเห็นเปลี่ยนแปลงกับวรีวานั่นหะี่งพูนใหญ่ปดให้ไดโดคื้นให้คือทานขาแล้วนอะไเนาะสบายดีเด้อกับสบายดีเด้อสบายดีูกสบายดี สบายดีกลับสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม,ม่พี่น้องเอฟซีบุ้นสุขูสุคนพี่น้องนๆเดี๋ยวว่าจะเป็นพี่นอ้องทางฝั่งลาวเนาะงฟังไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดีซาแนลเด้อพี่น้องเด้อเนาะจากให้นให้ตาไปหลายมือพอสมควรพี่น้องเน,งนงาะพอดีว่ามื้อนี้ก็กลับมาาลูกทรายพี่น้องเนาะสบายดีป้าลุงเี้ยหลบทุกเจ้าไว้สบายดีจ้ะ อ้าพ่อป่าอ้าพ่อปาอ่าอาสบายดีไหมสบายดีจูจูจ่าไปทำไมอ่ะพี่น้องนอนกลับมาพอดีว่าออกจากเวียดมามานั่งตั้งน้ำบ่วยไหมมานั่งตั้งอพอดีว่าออกจากเวียดจากงานแล้วพี่น้องนอนฮะพี่น้องเลยกะมันนี่กะสิมาแจ้งเอฟซีเลยพี่น้องนอ,งอพนพอดีว่าสิไปเวียดไปงานเคเก่าเนาะ

ความเป็นพี่น้องคือเกา่าคือเดิมเนาะพี่น้องเลยกะพผู้ดีว่ามืออื่นเนาะกะสีไปอ่ะไปเวียดไปงานนําทีมงาน,น,นเนาะดีกว่านํำบอลเซีนคือเกา่าเด็กพี่น้องเด้อเนาะมานั่งกับเจี๊ยบรึไหมไอเห็นว่าสบายดีปาลุงไหมสุจ้าไหมสุจ้าเฉยไปสบายดีอ่ะมันเป็นพี่น้องเนาะพอสบายดีปาลุงเลยไหมสบายดี เดียพ่อป้าด้สวัสดีหัวเาห็เนีัวัวเาหวเราะังเราะหัวเร้หว่าะหัวเะัวรับรวเาะหเวีาวาสิไปเราเาะเาวาเราเะหัวาเงาาาหะ กับบริหารโลกคลิปหลายมือโอ๊สมควรเนาะพอดีว่ามาตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็เลยบริถายคลิปให้พ่อแม่เป็นหองเย็ซีหลับจนมกันเนป็นหนองเนาะต้องกาะขอโทษขออภัยพ่อแม่เป็นหองเย็ซีเบื่อทุกทุกทุกทันเนาะตอนนี้ก็แล้วทางบอดเจดีกจะได้กลับไปถ่ายคลิปที่ก้าวเขิ่อนแล้วเป็นหองเนาะแต่กะบุหัวซีโดนป็นใดพี่น้องเนาะสามสามประมาณที่ทางบอดเจดีได้หามาเนาะ แมาเปิดมบ้งแรกอะสีไปหาเพื่อเห็นงานเกิดขึ้นก่อนมาไป็นนองเลยฮ่าต่อกาดมาอยู่บ้านเฮาน้องเป็นน้องๆกาดห้องพอจมพ่วงเป็นน้อ่าอยู่แถวปากซองนาวได้เป็นน้องเลยเนาะอ่ามาอยู่แถวปักซองนี้ปวดจัาได้โดกมาผีไว้มาผีไว้นาทีเล้วพี่อ่าอยู่แถวปักซองน้องเป็นน้องๆแถวปากซองนี่ฝนตกเนาะอยู่ทางบ้านนี่มีตดเดลพี่นน้องเลยเนาะ จะเด็ดป้าเอ้ยพอป้าเดี๋ยวดูใช่มานั่งมานั่งก็พ่อดีไหม

มาแบบนี้เลยสาตอนหัวไปด้วยวัด like วัดนงมีด like oh, like oh ีเ oh. ด้อไปดีเดี๋ยวานาตาไปลฟนเสรอสบายดีอนุนสเแอสบดีนนุนให้ดูชื่อ่าดิชื่อยูวะชื่องบอันนี้คนี่แบของฝากขอนมาวัี่าห้ตูว่าน่ยแตว่ามัน มึงทำมึงเอะุอันนี้ย่งอันี่างอะนรนิค่ะอร์นอ๋ออรนนออออนิออกนิอออนอร์แกนิออร์แกนิกนอนอออร์แกนิกออรแกนิกออร์แกนิกออร์นิกออรนินิกออแกนิกนิกออร์กแนิกออรออรนนิกออร์แกนิกออรนนิกออรน cảm ơn cả cơn, đeo á, đeo á, kiếm kiểu này nó, khoan một chắc buộc đó, cả Thái đấy, một nửa lại, nhiều say bây rồi, bị đấy, to cứ cà in, ta bay lái quân nó, ôm <laughs> <laughs> em lái mượn lái duyên, lái duyên, coi này, cê nó này นี่ถึงกันแต่พุ่ i แลแล้วก็มาอีนี่วันนี้ก็ซื้อไมาเลยเราจะมอพแกเรองออเอ่อพอ้เออมันือยังเก็บเครื่องน่ะเครื่องไปอนุเออเกินนอยเกินนอยนเกินนเออเนอนุน้องมาบ่ได้เห็นเนาะหลายเดือน คืมีเน่ยราคาีกว่าฟ้าว่ซันะเออไนคมีงอกว่ามีงอกมเลยอนว่านี่กปไปตาอีกนวไปแล้วเนาะกลังนเพิ่นห้องอียงกเพิ่น้องปบแต่งปบแต่งปรปรุงปปรุงกลัวใหม่ลเนมัน

คนคนละสีเลยครับกังวลว่าตัวเพื่อนน่ะว่ามันซับสีกัมันจะปูงได้ไหมฮะจะปูงงามดิเอ็นตั้งงานตั้งแต่ปูแล้หรือนี่เจ้าได้พิเศษได้เห็นคนแรกบอคนแรกเลยเพราะว่า ตวเนที่แล้วกับมึงคำแล้วนะนี่ะจไนอาบน้า่เราสิไปอับน้าปน่ก็อาบน้าให้ลูกแล้วกลังมาสิไปอาบน้าแเป็นาไีนี่เลยางข้าเไปทน่ลหู้เขาตอ่าอนู้นเาตบอีนเอางข้น่้อยานข้าน่ทุกอย่างหาพันทุกอย่างทุกอย่างหาพันทานนุ่นน้อยว่าเจ้าของห้างเขาเปขนยทุกอย่างหาพัน โมก่าสิเพ่งจีรศรูงไงนถุงอหลหาพันปั๊ไปี่เด๋อเนาะโอ้ยแล้ไงอ๋ออรเนี่ยนั่นเน้อเนาะมันกะตีว่าับจบอุกไลน์เนี่ยจะได้ว่าสามงาเม่งกันเนาะเงาเม่งเนโอ้ยงาม่งงานเ่อ้ยงวัวยังก้อนเนี่ยเาอ้ววัวเาววม่ต้อเดือเดือนบ่มันยังเดือเดือนะเจ้ารถก็เจ้ม่ใ่รถเงี้ด้นี่แก ว่าบ้านเฮาน่ะเอิ้นส่วนหลายมีแต่เอิ้นบางหัวพักหัวพักเลยหัวพักกาดอันนี้นะเป็นกาดเนาะอันนี้มันเป็นปลูกกับปลูกลงมาชิ้นเียวอันนี้เป็นปลูกอันปลูกในดินปะต้องดินแท่ไหมปะเดี๋ยวปลูกในน้ำด้วยกันนะเนาะโอ้โหชาวบ้านเขาปลูกมันถูกใจเนาะมันต้องใช่ดินเนาะมันจะมีห้างพุทธหายนาะเป็นไรองาะจะไรเแาะปะ

ไปบมคิชเนาเอองนอกซเนาะออกซาเินยไปเช็นกินก่อนนาเงินออกใช่ว่าเนอนนี้เงยังไม่ได้อยู่ยังไ่ได้กอยังเดือนเดือนที่มามกินี่กมากไม่ได้เอาวนนี้่เพิ่หเฮาอยู่บ่ใช่โอนห่ำลางโอนไห่ลำลางเอาสั่นม่นาะครงนึงเะนงเนาะครงนึ่งี่ก่า โอ้ห้งนึตาตอนกี่เที่เมืนเดือนออกครึ่งนึงากจะวางาวในไดเวียดเต็มเดือนแล้วเมนเต็มเดือนได้เดือนกับสีโอ้สี้านตัวคนหนึงโอ้ตแต่ว่าทนี้นี่สองักเอาอ้าตาโดนกันรอนี้เมาดิอเมาแม่เมาที่เนาโอ้ถ้มาถ้ามาาบมีแนวมาก็บ่อสีแม่โอ้สามนบ่เน้อ จะว่ามีงานหลายกันได้เงินหลายเนาะมาเอาเลยบีดเอาเลยเบียดต่อในวันหลังนะเบียดเบียดเบียดเบียยังหิวเข่าเลยนะคนมองไม่คโอ้่าโม้พี่นะมามาแต่ใช่หมาแต่พูดมาแต่จุยมาแตู่ะมาแต่จุยนมี่เราทำอยู่ด้วยพี่น้องเนาะแต่จุยมียุ้ซี่มันอยู่ว่าว่าีคือผ่เอาคลิปอ่า ปึ okay. ๊บพอคลิปจ้าขอลงแนงแต่คิปบ่เียลลายเนาะเนาะเป็นยังเนาะกแนดูอากรมีกะสิไปนําบ่เียนคือเก่าพี่น้องพี่น้องสิปทยด้วยตนเองเนาะไปเบิ่งนํากันเนาะเงานกคือเก่าะคือดมันเนาะไปแล้วได้ไปนอนข้างเดียวบ่นนี่เนาะให้มือคืนนี้นอนไปนอนอยู่พุเป็นเดือนใหม่บ่ไ

มีแต่ว่าถ้ายเอาเงินเนาะเอาเงินยรายยูจะได้เงินเราจะได้เงินกับเราไปไปมีเอฟซีเบิรงนก็ได้เงินเนาะถ้าผมมีเอฟซีเบิรงกับผได้เงินพี่น้องเลยเห็นยูทูบก็ได้เนาะคือคอยกันสี่เดือนเนาะการในโคตรบ่สี่เดือนต้องในโคตมันหัวล้อนเดี๋ยวนอนดีเนาะดี๋นอนเพราเดินที่หาสิได้อยู่อ่าทช่หรอนอยู่เพราะว่าเดอนที่ห้า ตปีินปีลเงเงินเยอก็เดือน้อที่กานนี่กนองเดือนก็ได้สาเ่นคือคือว่าแลนอกากเอซีเบิ้กับบริเงินขนาดก็ได้ก็ได้บริเงินซีเบิ้งน่อยเอซี่อยะได้กินข้าวกินน้ำบอกินแล้วกินลวกามานี่ใจใจมีอย่งพกินรวกินแลอันแม่ซื้อเอาปิ้งปลามานักคนโตทำ ก็เลยเผาเสืออยู่ยิ้มทางแะไรก็เล่นไปหาลูกแล้วก็มาเลยไม่ได้เผาแล้วม้หอนก็หลุดมาเบิ้งเงีนี่ก่อนเลยบ่ใช่ก็ได้ม้าห่อนเราก็โดเขำว่านี่บ่กีมือก็แล้วเนาะน่าจะถ้ามันเสื่องไม่ใหิ้งเงี้ยน่าสิเป็นบ่อื่ออันนี้มันเสื่อมเพราะโปรซนผมว่ายังนี่นะบ่เคยมีคือกันนะถามว่ายังเคยมีบ่้เด็กแลี้ยงเอาอยกันอันนี้ก็เป็นเจ้าเวลาเป็นอันนี้เอย่งซิ่ง อัเป็ย่างน้ว่าเ n างหัวยจะเอาอ่างล้างัว่าอยู่เพื่อนกับบุเคยมีพี่งหรอเนาะไม่เลยเนาะนี่อู่เคยมีลทั้งแรกทั้งเลเห็นแต่มองกันเพื่อนทุกคนนั่นนั่นเนาะทุกคนมีไส้เนาะอ่ก็เลยแบบว่าสะดวกดีเนาะเวซีนะพอหาเงินได้แต่ก็ปั๊บไปนั่งแต่กันอันนี้ชื่ออะไรของเม่อตื่น mình tiêu hến hải mình vào từ hàng nước này à, rồi rồi à, rồi tiêu hến hải tham bạc tham hàng nữa này hết năm à. này cứ chiếm nhát nước này ngày nào cũng vậy hút đây xe u lạp bì leo nằm coi chưa phải rồi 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 ไปหมอมียงที่ว่าห้องบริสไซที่ว่าบริไดูกปนตอนมันลิกอยู่นิเีเฮ้ยขยะนมันเก็บขนออกแต่กลัวนน่ะมันในกลัวอาเอาเนี่ยอะไรที่ว่ามันอะไรเขาไปในพุทธอะไรอัไที่ว่าห้องบริสไซน่เลยไปในก็ไใช้ีูกระโลใท่านน่วดนี้เหกับทานได้ใช้ยางเนอะไรเพื่อเติมเพื่อเพื่อนน้อยไปซื้อกะโรนี่มาให้ใส่กนว่าวย่มมือาคนมาเห็น ไปต่าคือว่าอะไคือการอะไปร้องอะไรกพระอะไรกันเจ้องกับอจะได้ใจแอกคำพาน่นจ้าองนะพ่จได้พอจะใส่ใจรอบคพัวตีเและหน่อยไปเพราะได้ติดฟุตไทยเพราะได้กุ้มเรือนไปที่าเยอตมาเที่าเเจ้ม่เห็น ทีอว <Tory S 2> ่าเจ้ามเห็นเปลี่ยนแปลงกับพราวานันได้ไม่เจอทานใหญ่คไทยบ้โดโด้องซื้อไทยซื้อทาน่าแล้วเป็นเาไว้เนาะคนซื้อไห่มียเห็นป้อทุกประจันมีเขึนเปลี่ยนแปลงเวลาเ้าไป้่าฮ่า่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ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 ่า่าฮองเ่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่มฮ่าฮ่าฮืาน่าฮ่่าฮ่าาฮ่าฮ่าฮปาฮ่าฮ่่าฮนาั่าฮ่าา่าฮ่าฮ่่าฮ่า่า จักปวกินแล้วปวดปปวกินพยายามเลยนะอ่าเพื่อนค่ยไปกเป็นเ่อยไปอันปวดคือไ่อยากกเลยะด้วเร่มือนีด้วยเือมอออเรื่อม่ักนักเด้มอ้ไปเกยปว้เด้กอ่าเอยมาบ้างพี่เลิเนเนาะส่เงกไปอาจจะว่ได้ทักไปชั่วแหละมืกเื่อกออกไปสิวเติมด้วยได้ เมื่อไปหซื้อเครื่องซื้อของไม่ก็ไหนก็จะงอกไปอ่าชิบม่วงไปสิบม่งกันแล้ แต่ว่ามื้อนี้ไปทางใดก็ไปซื้อผ้าไว้ก่อนเนาะอ่าสิไปทางใดแน่เออดไปาเนาะ่าคือกันาีใจคือกันบดนี้เนาะที่ว่าทางว่าสิดีเพิ่นก็กลับมาเฮ็ดที่เก่าเนาะงานต่อเาจังได๋กฝากเป็นกําลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะบส่งให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะบส่งนแน่บส่งนี้แน่เนาะ ใครับพี่น้องมาแต่สรับที่นี่เนาะรพิมี์ยังได้พี่น้องการสประกันได้เนาะการประัตวไทยพี่น้องกิฟซีสุกุสุกนพี่น้องแา่นีการนำลาไปก่อนแล้วเนาะสบายสบายพี่น้องกบใจทั้งว่าสวัสดลีเนืมดเลเหาักวยให้หาเนี่ยมากิงกันแล้วบบเนาะ